เคยรู้สึกไหมครับว่า เรากำลังวิ่งแข่งในลู่ที่ไกลกว่าคนอื่นเสมอ เคยเห็นเพื่อนที่มาจากครอบครัวมีฐานะ เปิดคาเฟ่ได้ทันทีที่เขาอยากทำในขณะที่เราต้องเก็บเงินเป็นปีๆเพื่อความฝันเดียวกันไหมครับ เคยเจอสถานการณ์ที่คนอื่นล้มเหลว แต่เขาก็มีฟูกของครอบครัวรองรับเสมอ ในขณะที่เราล้มแค่ครั้งเดียว อาจจะหมายถึงการต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า เรากำลังพยายามปีนหน้าผาด้วยมือเปล่า ในขณะที่บางคนมีเฮลิคอปเตอร์มารอรับที่ยอดเขา มันทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ และโคตรจะไม่ยุติธรรม คำถามคือ ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับต้นทุนที่คนอื่นมี เราจะเล่นเกมนี้ยังไง เรามีวันที่จะชนะได้จริง ๆ หรือ เมื่อไพ่ในมือมันแย่ เราต้องแก้ที่วิธีเล่น สวัสดีครับ นี่คือเกมที่ไม่เท่าเทียม และคำถามเหล่านี้แหละครับ คือหนึ่งในเกมที่ไม่เท่าเทียมที่สุดที่เราต้องเจอ และเป็นภารกิจหลักของช่องนี้ ที่จะช่วยให้เราคนธรรมดาได้เข้าใจกติกา และหาทางสู้กลับในเกมที่เราไม่ได้เป็นคนเลือก
ให้ผมเล่าเรื่องของอาร์มให้ฟังครับ อาร์มเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เรียนเก่งและขยันมาก เขาเข้ามาทำงานในกรุงเทพด้วยความฝันที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัว เขาทุ่มเททำงาน เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะมีธุรกิจเล็กๆ เป็นของตัวเอง ในที่ทำงานของอาร์มมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งชื่อนนท์ นนท์เป็นคน nice แต่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย พ่อแม่ซื้อคอนโดให้ขับรถยุโรปมาทำงาน วันหนึ่งบริษัทมีโปรเจกต์พิเศษที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์